คลิกซ้าย
ไม่ไหนกูวะนี่ไงออฟอร์วัน
เฮียอะไร คลิกซ้ายแต่ข้างบนมันจะมีอ่ะเลขหนึ่งให้กดก็กดหนึ่งอ่ะ มันจะเป็น skill มั้ง วิ่งเร็วอ่ะ
แล้วกูเป็นเลขอะไรอ่ะ
ไม่รู้มึงใช้จอยอ่ะ
กูไม่ได้ใช้จอยกูใช้คีย์บอร์ด
กดดิ
เอ้ยไอ้แฟนทีมชาติไทยส่งประกวดสามคนวะ
ไอ้เหี้ยกูอย่างผอมไอ้กูอย่างแห้งไอ้เหี้ยกูอย่างแห้งไอ้สัส
ดูตัวกูดิ
เออตัวกูอย่างแห้งอ่ะที่กรโคตรเวอร์ไอ้ที่กรโคตรเวอร์มันปรับเองได้นะไอ้กรมันไม่ได้มีแค่ preset นะเว้ย
เอาเหรอ
รู้อ่ะเออ
อันนี้กูแต่งอันนี้กูแต่งเอง
ไอ้ปุ๊บมันมีปุ่มอะไรบ้างวะ
กดแค่คลิกกับเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งคือไหนเลขหนึ่งตรงไหน
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง number เหรอ
บนคิวอ่ะบนคิวบนตัวคิวอ่ะ
กูย้ำย้ำหรอกเอ้ยเอ้า
เอ้า
เอาเอาเอา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไป
แล้ว
เฮ้ยพวกมึงวิ่งกันยังไงวะ
แล้ว
โอ้ย
ไป แล้ว
เอาใครอยู่ไหนเนี่ย ใครใคร
โคตรรั่วเลย
ไอ้เหี้ย มันกดมันกดออกตัวก่อนไม่ได้เหรอวะไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้จัดมึงต้องรอฟังเสียงมึงต้องรอฟังเสียงลองก่อนลองก่อน
เชื่อล้มเลยเชื่อล้มเลย มีค่าแบบเหมือนใส่ลุงอ่ะ
ไอ้กอนว่ะ
ไอ้เฮียบอลได้แน่นอน
เฮียกอนล่างมันล่ำแล้วมัน speed มันเยอะจังวะ
เออ
เฮีย
ไม่กูไม่ได้ไป up status นะ
กูก็ไม่ได้อัพ นี่อะไรเนี่ยผ่านละ
ที่ผายแล้วโดดที่อะไรเนี่ย
เอาแล้วมันกระโดดอะไรอ่ะ
อ้า
ว้า อ้าวทำไมเท่ากูวะฟุกอะ
เอาตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กดดับ
ไอ้ไอ้เหี้ยมุกวิ่งผ่าน
ตัวอะไรอ่ะ
กด W กด W กด W
ไอ้
อ๋อไอ้
เออ
ไอ้
เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยมุกวิ่งผ่าน
แล้วตัวแล้วตัวละครกูจะดีใจอะไรวะ
เห็นเงาอยู่ไอ้เหี้ย
กูเศร้าเลยยันแม่วิ่งผ่านในถาดเอ้ย
วันด้าเฉยเลยไอ้เหี้ย
แล้วก็จะจบอย่างนี้เลย
เอาใหม่เลย ยังยังมันมันได้อีกสองสองราวสองราว
ได้ได้วะ ยา
อย่า
อย่า เอาเท่าเดิมเลยเหี้ย
เฮ้ย เท่าเดิม
เลย
ไอ้ก่อนไกลขึ้นไอ้ก่อนไกลขึ้น
ออกกูไฟล์เอา
โอ้กูไปอีกแล้ว
มันต้องกระโดดตรงเส้นอ่ะไอ้ไอ้ฟุกแม่งเก่งไอ้เหี้ยฟุกแม่งโดดเลยกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูเห็น
ไอ้เหี้ย กูเอ็ก
อ๋อกูกระโดดสองรอบ
ไปเราถ่ายแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะแคปเอานี่ปรบมือปรบมือ
อะไรอ่ะ
เอ้ย
กดอะไรอ่ะ
กูกดอันนั้นหลอกหันเข้าหากันสองอันอ่ะ
โอ้ยกูแม่งขึ้นข้างไหน
ก่อนมึงได้ทำกูเลย ทำไมอันนี้กูโดดไม่เก่งเลยวะเหี้ย
เอ้าอุ้ยคุณไก่ใหญ่บอสอ่ะ
ได้อยู่
พี่บอสแม่งเล่นเป็นเอ้ยมันใช้จอยนี่หว่า
ไอ้จอยไอ้สัส
ลอย
เฮีย
ไอ้นี่ขี้โกง
ได้อยู่ได้อยู่โอ้เจ็ดเมตรแล้ว เออเวลาเวลามันขึ้นที่หนึ่งมันมีให้โชว์ท่าดีใจด้วยปรบมือท่าอะไรอ่ะ
แล้วตัว แล้วตัวละครกูจะดีใจแล้วะเนี่ย
ทำไมกูมา new record อ่ะ
เออกูนิวแล้วคอร์ด
กูว่าเดียวเรคคอร์ด
กูไปห้าเมตรตอนไหนเนี่ย
<laughs> ไอ้ฟุกเปล่าไอ้ฟุกอ่ะมันโดดได้หกเมตรอ่ะ
งัวได้เจ็ด
โอเค
เลี้ยวอ่ะ
อีกซ้ายรัวๆเลย เดี๋ยวเอง
ภาพมึงมาช้าเว้ยแต่ตัวมึงอะมาแล้วไอ้ฟุก
อ่ะเหรอ
ไอ้กอนมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่า
มึงไปกันแล้วเหรอ
กดนี่อะไรขนาดนั้นอ่ะ
ไอ้กอนอย่าไปย้ำไอ้กอนอย่าไปย้ำอย่าล้มไอ้เหี้ยย้ำหรอกเอ้ยเอ้า
เอ้า
อย่าไปกูแปด
อ๋อ
โอ้ยปวดมือไอ้สัตว์ แล้วทำไมไม่เลี้ยวให้กูอ่ะ
<laughs> ใครมาติดกับกู
กูเองมั้ง
มันมีให้เลี้ยวจริงเหรอ
เฮ้ยมันขึ้นไปยังไงอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครขึ้นไปบนนั้นอ่ะ
ไอ้ขึ้นมาข้างบนนั้นน่ะ
เล่นท่าทำเพี้ยอะไรไม่เล่นแล้วจังหวะเนี้ย
เฮ้ย ไอ้บุ๊กมึงอ้วนเลย
ไอ้อยู่ใครที่หนึ่งวะไอ้อยู่ที่หนึ่งวะ
ไอ้บุ๊กบังไอ้บุ๊กบัง เฮ้ยทำไมกูเล่นท่าไม่ได้อ่ะ
อ่า
เฮ้ยปวดมือไอ้สัตว์
อีซี่อ่ะอ่าเฮ้ยเข้าที่สามอ๋อมีเหรียญทองแดงอยู่เว้ย
สรุปมันเลี้ยวเองเหรอ
มันต้องเลี้ยวตรงทางโค้งเว้ยถ้าเลี้ยวอ่ะมันถึงจะทางโค้ง
แล้วกดอะไรเลี้ยวอ่ะ
เอดีเอดี
ไม่รู้อ่ะ เออ ดับเบิลยู เอ เอส ดี อ่ะ
เอดี E คือชุดแล้วก็ตอนมีอันติกด R กับ U พร้อมกันในระยะ
เออไอ้กอนฟังไว้กอนฟังปะเนี่ย
มันพูดว่าอะไรนะ
เอ้ยไข่เหี้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอเค
บาสเกตบอล
เฮ้ย
กด
เหี้ยแต่งตัวอย่างงี้
กูว่ามันเซตทีมได้ว่ะไอ้ฟุก
กดมึงกดคลิกซ้ายส่ง มึงกดคลิกซ้ายส่งไอ้กอน
มึงดู run speed เยียบอสดิ
กด E อ่ะ E คือชูด
โคตรไวอ่ะ
อะไรนะบอส
E คือชูดคลิกซ้ายส่งมึงไอ้เจ็บแม่นี่ไอ้คุย เฮ้ยเอาเอาไปอยู่ทีมมึงนี่ไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวไอ้สัส
เฮ้ย
อันนี้บอทบอทต้องจำอ่ะ
แข่งกันปะเนี่ย
ว่าบอทต้องจำแน่เลยหรือว่าเราอ่ะอ๋อนี่ไง กดเอง เฮ้ยกูได้โอเค
เฮ้ย ตัวกูอยู่ไหน
steal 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 มาดิ
อ๋อ
จ่ายไอ้ฟุกยอนอีเออ
เฮ้ย
ไอ้ฟุกเอาไอ้ฟุก
ออกมา คลิกซ้ายมา เออ
เอ้า
ไอ้ฟุกยอน
เอาชุดชุดเฉยเลย
ชูที่อะไร
แล้วทิวกดอะไรอ่ะ
มาดิ
กดกด กดคลิกขวามั้ง
เฮ้ยเอา
โยชน
โจส่งส่งให้วัดอยู่ไหน
มั่วใช่ไหม
วัดอยู่ไหน
วัดอยู่ไหนเนี่ย
ชุด
ชุด
วัดอยู่ไหนเนี่ย เออ
steal steal ไอ้ฟุก
อยู่แล้ว
อ๋อมันเป็นบอท
สามแต้ม
steal steal สวยไอ้ฟุกเล่นไป
ติวติว ไอ้กอนไอ้กอนมึงไปไหน
ไม่มันเปลี่ยนตัว
มึงบอกได้ ก็มึงมึงเปลี่ยนไงกดส่ง ส่ง
อ้าว
เอ็ดเอ้า
จบ
สองแต้มแรกเว้ย
จบ
อะไรวะ
จบ
สองแต้มแรกเว้ย
หนักเลยเนี่ยอันนี้หนักกว่านั้นอีก
ไม่แต่อันนี้เล่นง่ายกว่ามันมันไม่กระตุกไง
อันนี้น่าจะง่ายกว่ามันไม่กี่ปุ่มเอง
เออง่ายกว่าอันนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
แต่มันควบคุมยากไงเวลาตัวไหนเป็นตัวไหนอะ
แต่มันเร็วเกมมันเร็วอ่ะ
พวกมันยังพวกมันยังคุมได้เลย
ควบคุมไม่ได้
มึงต้องดูตัวดีๆว่าตัวมึงเปลี่ยนไปไหนอ่ะ
มั่วพวกกูมั่ว
พวกกูมั่วไอ้เหี้ย
แล้วมัน steal ได้ไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เนี่ยมาละ กดกดคลิกซ้ายไงคลิกซ้าย steal อ่ะ
ฟุกทรง สามแต้มเลยเหรอ
พูดเลย สามแต้มเลย
ตรง ตรง
ตัวกูสีอะไรวะเนี่ยอ๋อตัวกูสีแดงนี่หว่า
ตรง
เอ้า
ติว
ส่งมัน steal แล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยอย่าพึ่งดิ เอาอะไรอะไรล่ะ
มาดิ
ปุ๊กปุ๊ก โอ้โหเอาเยอะด้วย
สามแต้ม
เอาเยอะด้วย
เอาแล้วโดนไอ้กอน
เอาเยอะด้วย เอาเยอะด้วย
กอนออกโดนไอ้
โดนก่อน
เอา
กอนออก
ออก โดนก่อน
เอาอะไรวะ
เฮ้ยเอ้ย
ไอ้พวก
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยมันเอาไปแล้ว
เอา
เอ้าไม่รับ
ออก ออกออกออก
ไม่รับ
ไอ้ฟุกคนผิด เอาไอ้ฟุก มันปาบอลออกกันทำไมวะ
เฮ้ยเหลืออีกสิบสี่วิเหลืออีกสิบสี่วิ
เป็นกูกู อ๋อวะ
ไอ้ฟุกคลิกขวาได้นะคลิกขวาได้นะ
กดคลิกส่ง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 
อ๋อคลิกขวากระโดดเนี่ยเหรอ
มันไม่ลงเพื่อน
เอาไม่ใช่
ฮัลโหล คลิกซ้ายส่ง
ก็คลิกซ้ายแล้วมันไม่ส่งให้
เอ้ยเย็นแม่กูดู การ์ตูนมาบ่อยแล้วเนี่ย
เออ
ปาไปแล้วเอา
เอา
ได้มันได้มันได้
บอสส่งมา
เวลาหมด
โอ้ยสุดยอดสองแต้มเว้ย
เวลาแล้ว
เฮ้ย
อะไรวะ
สองแต้มดียาวเลยหน้าหีไม่มีเพิ่มเลยนะไอ้เหี้ย
มันช่างเป็นเกมที่ ใช้คีย์บอร์ด
ต่อไปเกม
ไม่เกมเกมเกมมันสนุกเว้ยเกมมันสนุกเว้ย แต่มึงก็ไม่เข้าใจไอ้เหี้ย
เอาใหม่มากูแก้มือเองบอสกูรู้แหละ
เออโอเค
จับทางกูได้ละบอสส่งมา บอสส่งมา
ส่งแล้ว
ส่งให้ใคร
ส่งให้มึงมึงถืออยู่มึงก็กดชูดดิไม่ก็ส่งเออ
อุ้ย
โอ้ยมันสองแต้มไป
เออ
เฮ้ย
แล้วไอ้ปุ๊ก
เฮีย
ถ้าเกิดมันอยู่ที่ตัวมึงมันจะมีปุ่มขึ้นข้างบนน่ะไอ้กอน
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ปุ๊กส่ง
เอาไปก่อน
มันจะติวไปแล้ว
บอสเอา
เอ้ามันไม่รับอ่ะทำไมตัวมันไม่รับอ่ะ
บอสไม่รับ
ทำไมมันไม่รับบอลอ่ะ
การเล่นนั้นก้าวข้ามคนธรรมดาไปไกลมากๆแล้ว
ทำไมไม่รับบอลอ่ะ เฮ้ย
ลงเฮ้ยทำไมมันไม่ลงวะ
รับรับ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปไหนอะ
ออกแล้วออกแล้วเฮียบอล
อ๋อไปไหนอะ
บล็อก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 
อยู่ไหนวะ
บอสบอส
เฮ้ยทำไมมันหมุนให้กูวะ
บอสเดี๋ยวกู
ส่งแล้ว
เฮ้ยเฮียมันเก่งจัดเลย เฮ้ย
Under เอ้ยอะไรอ่ะทรงโอ้ย
เนี่ย เอ้าเนี่ยเดี๋ยวพอโยนมาอย่างเงี้ยทำไมตัวละครมันไม่รับวะกูไม่รู้ว่าต้องกดเปล่าวะ
เอา เออ แล้วก็ต้องกดกระโดดป่ะบอสมา
มันเร็วอ่ะ
เอาไปก่อน
เฮ้ย
เออเฮ้ยบอกก่อนโอ้โห
เฮ้ย โอ้ย
เอาดิไอ้ก่อนมันเข้ามือแล้วไอ้เหี้ย
เฮีย
นี่มันโหดไอ้ฟุกมันโหดไอ้เหี้ย
แล้ว มันเก่งไป
เฮ้ยมันไม่มีมันไม่มีแบบระยะที่มันบอกว่าเออไหนชุดแรงชุดเบาเลยเหรอ
อ๋อ ถ้ากดกดค้างคือ
อืมไม่มีมันต้องกดไปเลยอ่ะ
ค้างจัดค้างจัดคือแรงมาก
อ๋อคือคือเข้ามือปั๊บเข้าอี
ใช่เหรอ
เออ
กดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
มันต้องเนี่ยกดเบาๆเงี้ย
ใช่
มันต้องเนี่ยกดเบาๆเงี้ย
อ้าว
อ้าว
เอา
ได้แล้ว
มึงไม่รับอ่ะ
กูกดอะไรรับอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ส่งมาส่งมาส่งให้กูดิใครอ่ะอ๋อไอ้บอสเหรอ
นี่ไง ใช่กูเอ้าไอ้เหี้ยอ๋อ
ผมส่ง
เฮ้ย
มันมีมันมีบอทสองตัวเว้ย
อืม
กูยิงไอ้พวก
บอกแล้ว
เฮ้ย ยิงไอ้พวกยิง
เออ
เอา
โอ้ยมันรัก
ไอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้
อะไรวะ
เหี้ยอะไรวะ
อะไรอันเฮียอะไรอัพเฉยเลยไอ้สัตว์กูงง
อะไรอู อะไรอู
อะไร
เขาเรียกอะไรอูไอสัตว์
เอออะไรปุ๊บเลยเฉยเลยกูงงกดเฮียก็ไม่รู้
กดอะไรอ่ะ
เลยเอ้าไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เฮียนั่นเลยอัพอ่ะไอ้เฮียกูอะไรปุ๊บเฉยเลย
บอสมา
แล้ว
หึ อะไร
ไอ้ฟุกส่ง
ลง
ส่งส่งรับบอลสวยฟุกส่ง
ยิง ยิง
เฮ้ย
ไอ้ฟุกยิงยิงส่งก็ได้ยิงก็ได้
ยิง
เฮ้ย มีคนหลอก
อะไรวะจบเกม
เอาหมดเวลา
เอาแพ้
โอ้วินนะ
โอ้
โอ้ยก็ได้ช็อตสวยลูกนึงก่อนเนี่ย
เอาจบแล้วเหรอ
ไอ้บอสแม่งโกงเมื่อกี้